อ๋อได้ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงส่งให้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ก่อน2 ทุ่มได้ค่ะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ปวดหลังไปหมดแล้วตอนนี้ เป็นเหมือนกันไหมคะ ว่าวันหนึ่งเรานั่งเกิน 8 ชั่วโมง ก็เลยอยากชวนกันเข้ามาออกกำลังกายหนูว่านะการออกกำลังกายทุกอย่างดีทั้งหมดแหละค่ะ แต่ก็จะมีท่าที่เราแนะนำให้ทำสำหรับในระหว่างวันก็ทำได้ กลับไปที่บ้านก็ทำได้ เดี๋ยวเริ่มจากท่านี้นะคะ เป็นท่านั่งพับตัวค่ะ ยืดลำตัวด้านหลังในท่าเด็กหมอบหรือ Child Pose นะคะ สัก 10 หรือ 15 วิก็ได้นะคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราสามารถจะใช้เป็นหมอนข้างนะคะ support ใต้หน้าท้องทำให้ลำตัวเราผ่อนคลายได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูท่าที่ 2 กันค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากท่านอนหงายนะคะ ท่านี้ figure four ค่ะ ข้อเท้าข้างซ้ายจะพาดบนเหนือหัวเข่าขวานะคะ แบบเลข 4 เลยค่ะ เราค่อยยกต้นขาเข้ามานะคะ มือทั้ง 10 เอื้อมขึ้นประสาน ถ้าอยู่ที่หน้าแข้งไม่ถึงสามารถจะจับใต้ต้นขาแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านี้จะดีกับข้อต่อสะโพกมากเลย ใครที่ตึงหลังมากๆนะคะ แนะนำท่านี้เลย เราค้างไว้ 10 หรือ 15 วิก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเรามีเวลา หายใจสบายๆด้วยค่ะ ท่านี้ยืดข้อต่อสะโพก เวลาใครนั่งนานๆนะคะ ทั้งวันกลับบ้านมาอาบน้ำอาบท่าแล้วนะคะ อยู่บนที่นอน ท่านี้จำเป็นต้องทำมากๆ ดีมากๆเลยนะคะ ลองดูนะ ถ้าเราทำซ้ายแล้วเราสลับทำขวาด้วยนะคะ อันไหนที่มีสองข้างทำขวาและทำซ้ายนะคะต่อไปท่าที่3นะคะ ท่านี้ดีมากๆกับช่วงก่อนนอนนะคะ คือท่า supine twist ค่ะเรานอนเหยียดขาสองข้างลงไปก่อน แล้วค่อยงอหัวเข่าฝั่งด้านซ้ายขึ้นมานะคะ มือทางด้านขวาข้ามไปจับเข่า บิดลำตัว ถ้าตึงสะโพกมากๆนะคะ เราใช้หมอนข้างนะคะ หนุนใต้หัวเข่าแบบนี้นะคะ หนุนใต้หัวเข่า สะโพกด้านบน สะโพกด้านล่าง ค่อยๆบิดตาม 10 หรือ 15 วินะคะแล้วก็กลับเข้ามาค่ะ อย่าลืมนะคะ อันไหนมีสองข้างให้ทำขวาและทำซ้ายนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากังวลว่าเราทำเองที่บ้านจะทำท่าถูกหรือเปล่านะคะ กลัวเริ่มการบาดเจ็บ ชวนให้เข้ามาฝึกกันที่สตูนะคะ มีท่าร้อยๆพันๆท่าที่ได้ผลต่อการฝึกนะคะ ใครเรื่องการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่มากๆนะคะ พบกันที่โยคะแอนด์มีค่ะ